เรื่องของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเรานะคะ โดยก็เราก็จะเริ่มกันที่ไซโตไคน์นะคะ ไซโตไคน์เป็นโพลีเปปไทด์เป็นสารน้ำที่สร้างและหลั่งโดยเซลล์ต่างๆในระบบภูมิคุ้มกันในภาวะที่ถูกกระตุ้นด้วยแอนติเจน ส่วนใหญ่สร้างขึ้นเมื่อมีการติดเชื้อ สร้างขึ้นเมื่อมีการตอบสนองจำเพาะ การทำงานของไซโตไคน์นะคะ ไซโตไคน์จะเป็นตัวกระตุ้นส่งเสริม สนับสนุนควบคุมให้เซลล์เม็ดเลือดขาวในระบบภูมิคุ้มกันทำงานตามหน้าที่ของตัวเองและทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้น หน้าที่ของไซโตไคน์จึงเป็นตัวกระตุ้นส่งเสริมควบคุมให้เซลล์เม็ดเลือดขาวในระบบภูมิคุ้มกัน ทำงาน ตามหน้าที่ของเซลล์ อย่างเป็นระบบนะคะ แต่ละชนิดเพิ่มความสามารถของ NK เซลล์ให้ดีขึ้น ให้ดีมากขึ้นในการทำลายเซลล์ที่ติดเชื้อและเซลล์แปลกปลอมนะคะทำให้ cytotoxic นะคะ cytotoxic ตัว T แล้วก็ลิมโฟไซต์นะคะทำงานกำจัดเซลล์ที่ติดเชื้อและเซลล์ที่ผิดปกติได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูตัว dendritic นะคะ dendritic cell จะเริ่มต้นการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันหลักจะประมวลผลและนำเสนอแอนติเจนของเชื้อโรคนั้นๆไปยังเซลล์เม็ดเลือดขาว ลิมโฟไซต์เป็นการกระตุ้นให้เกิดการทำหน้าที่ต่างๆของเซลล์เม็ดเลือดขาวคือตัว T เซลล์และ B เซลล์นั่นเอง เมื่อเซลล์เม็ดเลือดขาว ลิมโฟไซต์นะคะได้รับข้อมูล แอนติเจนแล้วก็จะทำให้ Helper T เซลล์นะคะสร้างและหลั่งไซโตไคน์ออกมาซึ่งไซโตไคน์เนี้ยจะไปกระตุ้นนะคะ cytotoxic นะคะ T เซลล์ให้กำจัดเซลล์ที่ติดเชื้อและเซลล์ที่ผิดปกตินั้นและ B เซลล์ก็จะเข้าสู่กระบวนการสร้างแอนติบอดีขึ้นมานะคะ NK cell นะคะ NK cell ก็คือ natural killer cell นะคะก็คือเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งแตกต่างจากเซลล์เม็ดเลือดขาวอื่นๆ คือสามารถแยกแยะเซลล์ติดเชื้อและเซลล์มะเร็งออกจากเซลล์ปกติได้นะคะนี่คือความพิเศษของ NK cell นะคะและนอกจากนั้นเขาก็ยังกำจัดเชื้อกำจัดเซลล์ที่ติดเชื้อและเซลล์ที่ผิดปกติได้เลยโดยไม่ต้องรอการกระตุ้นจากแอนติบอดีและแอนติเจนเลยนะคะทำให้เกิดปฏิกิริยาภูมิคุ้มกันเร็วขึ้น จึงได้รับการขนานนามว่าเป็นนักฆ่าตามธรรมชาตินะคะ บทบาทหน้าที่ของ NK cell นะคะ NK cell มีหน้าที่คอยค้นหาและทำลายเซลล์ที่ติดเชื้อและเซลล์ที่ผิดปกติ เพื่อไม่ให้เซลล์ที่มีการแบ่งตัวผิดปกติ หลุดรอดไปนะคะ เกิดการแบ่งตัวเพิ่มจำนวนมากยิ่งขึ้น จนกลายเป็นมะเร็งในที่สุด จึงมีบทบาทในการป้องกันมะเร็งด้วยนะคะ ถ้าหาก NK cell มีน้อยเกิน อ่อนแอ หรือทำงานได้ไม่ดี หรือทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพ ก็จะทำให้มีเซลล์ที่ผิดปกติหลุดรอดไปได้ จำนวนเซลล์ที่ผิดปกติก็จะมีการแบ่งตัวเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ จนท้ายที่สุดก็จะกลายเป็นเซลล์มะเร็ง เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ระบบภูมิคุ้มกันของเราอ่อนแอลง หรือทำงานได้ไม่ดี ทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพ การทำงานของ NK cell ก็จะอ่อนแอ ทำงานได้ไม่ดีไปด้วยเช่นกันนะคะ จากเหตุดังกล่าวนะคะ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำกว่าปกติ จึงมีโอกาสติดเชื้อได้บ่อยขึ้น หายยากและมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งได้เพิ่มมากขึ้น จากการศึกษา พบว่าประสิทธิภาพการทำงานและจำนวนของเซลล์เม็ดเลือดขาว NK cell จะลดลงเมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ การทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในแต่ละส่วน แต่ละเซลล์มีความสำคัญมากๆ สัมพันธ์สอดคล้อง เชื่อมโยงกันทั้งหมด การทำงานทั้งระบบ จึงจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะต้องสมดุลกัน จึงจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราจึงควรอย่างยิ่งนะคะ เราจึงควรอย่างยิ่งที่จะต้องดูแลระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงอยู่เสมอ เมื่อคนที่มีภูมิคุ้มกันแข็งแรง เมื่อเขาได้รับเชื้อโรคเข้ามา ก็จะไม่เป็นอะไร หรือจะลดความรุนแรงของอาการของโรคลงนะคะ คนที่มีภูมิคุ้มกันร่างกายแข็งแรง จะอยู่กับเชื้อโรคได้ดีขึ้น และเกิดภูมิต้านทาน เร็วขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือความจำเป็นของการที่ว่าเนาะเราต้องดูแลภูมิต้านทานในร่างกายของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอ ดังนั้น ถ้ามีสารอาหารใดตัวบำรุงใดที่จะสามารถช่วยให้การทำงานของภูมิคุ้มกันในร่างกายไปเสริมประสิทธิภาพ ให้การทำงานของภูมิคุ้มกันในร่างกายทำงานได้ดีขึ้น เราก็ควรจะหามาบริโภคนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะตอนนี้คือ HemoHim นั่นเองนะคะ HemoHim มีส่วนช่วยตรงนี้มากๆเป็นตัวช่วยเลยนะคะไปเสริมให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นไปเสริมในกระบวนการทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวทำงานได้ดีขึ้นนะคะ จึงมาบอกเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่านี่คือกระบวนการทำงานของภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนาะและ เมื่อเรารู้แล้วว่าในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่นะคะช่วงที่เราทุกคนจำเป็นต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่างยิ่งนะคะจำเป็นต้องอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะว่าเราอยู่ในภาวะที่เราจะต้องเนาะ เรามีอยู่ในวิกฤตของโรคระบาดใช่ไหมคะซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องดูแลภูมิคุ้มกันร่างกายของเราให้แข็งแรงเพื่อที่เราจะสามารถตอบสนองต่อการที่เราจะต้องเนาะ อาจจะต้อง ไปเจอภาวะที่เสี่ยงเราก็สามารถที่จะมีภูมิคุ้มกันที่จะสามารถช่วยให้เราร่างกายเราสามารถรับความเสี่ยงตรงนั้นได้และก็จะสามารถเนาะลดบรรเทาเขาเรียกว่า ลดความรุนแรงของการที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ จึงมาแนะนำนะมาเอาความรู้ตรงนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะว่าปัจจุบันนี้เนาะ จริงๆภูมิคุ้มกันในร่างกายของคนเรานะคะวิเศษมากๆเลยนะคะแล้วก็เขาเป็นอะไรที่อัตโนมัติมากๆแต่ด้วยสภาวะการใช้ชีวิตของคนเราเนาะ บางทีเราก็ นอนดึกใช่ไหมคะพักผ่อนไม่เพียงพอขาดการออกกำลังกายแล้วก็อาจจะทานบริโภคอาหารทานอาหารที่ไม่ครบหมวดหมู่แน่นอนที่สุดไม่มีใครทานได้ครบทุกคนใช่ไหมคะดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องมีอะไรที่จะเสริมเข้าไปเนาะทั้งจะเป็นวิตามินหรืออะไรก็ตามอาหารเสริมอะไรต่างๆและขอแนะนำตัวหนึ่งเลยนะคะHemoHimของเราซึ่ง ได้รับนะคะได้รับรางวัลส่งออกดีเด่น จำหน่ายสูงสุดนะยอดจำหน่ายสูงสุดมาติดต่อกันถึง6ปีแล้วนะคะตัวHemoHimนี้นะคะและที่สำคัญเนาะตอนนี้เราจำหน่ายไปทั่วโลกแล้วกว่า19ล้านกล่องนั่นคือ มากกว่า22ล้านลิตรเลยนะคะจำหน่ายไปทั่วโลกเยอะขนาดนั้นเลยนะคะ ติดต่อกันมา6ปีแล้วและถ้าไม่ดีจริงเนาะคงไม่ได้รับสิทธิบัตรรับรองจาก7สถาบันเลยทีเดียวนะคะอยากได้สร้างรายละเอียดตรงนี้ทักมานะคะทักมาขอรายละเอียดตรงนี้ได้นะคะวันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราต้องการให้เราดูแลนะคะถ้าเราไม่ดูแลเขาก็ไม่สามารถที่จะดูแลเราได้เช่นกันใช่ไหมคะดังนั้นสิ่งใดที่เราทำไว้ดีแล้วเขาก็จะกลับมาช่วยเราเนาะอย่างภูมิคุ้มกันในร่างกายเราก็เช่นกันถ้าเรารักษาสุขภาพดีมาเลยตลอดและเราช่วยให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราสามารถที่จะทำงานได้ดีขึ้น เราก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะปลอดภัยนะคะรอดพ้นจากโรคภัยทุกอย่างเจ็บป่วยก็จะนะต่อให้อาจจะเจ็บป่วยได้ยากนะคะถึงแม้เกิดเจ็บป่วยไปจริงๆก็จะสามารถฟื้นตัวได้โดยเร็วหายเร็วนะคะฟื้นตัวได้เร็วกว่าคนทั่วไปที่เขาภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้คุณแนนซี่นะคะ Happy Coach ก็มาแบ่งปันเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ทักมานะคะเพื่อที่จะเนาะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะขอบคุณสำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันเพื่อนๆนะคะให้ความรู้ที่ดีให้เป็นวิทยาทานแก่ผู้อื่นแน่นอนที่สุดเนาะสิ่งดีๆก็จะกลับมาหาตัวเรานะคะขอบคุณผู้ที่จะติดตามชมย้อนหลังด้วยนะคะคุณซี่ Happy Coach ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ